เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2565 สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ร่วมกับบริษัท ซัมมิท อาร์แอนด์ดี เซ็นเตอร์ จำกัด ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการสานต่อโครงการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการออกแบบและผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ โดย สวทช มีความร่วมมือกับบริษัท ซัมมิท อาร์แอนด์ดี เซ็นเตอร์ จำกัด มาเป็นระยะเวลา 10 ปี ในการร่วมกันผลักดันอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ เพื่อให้ประเทศไทยมีเทคโนโลยีเป็นของตนเอง ลดการนำเข้า หรือพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ
เราทำงานร่วมกันมามากกว่า 10 ปี มีงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไปใช้ในการปรับปรุงนวัตกรรมใหม่ๆ โดยเฉพาะสินค้าที่เป็นชิ้นส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้องค์ความรู้ทางด้านวัสดุศาสตร์ แล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณขั้นสูงเข้าไปร่วมนะครับในการทำงานร่วมกับทาง Summit มาโดยตลอด หลังจากลงนามวันนี้นะครับก็ยังมีการทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะการผลิตชิ้นส่วนอื่นๆ เพื่อไปรองรับอุตสาหกรรมในอนาคต โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตด้วยครับ
บริษัท ซัมมิท อาร์แอนด์ดี เซ็นเตอร์ จำกัด ร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนาร่วมกับ สวทช มาอย่างต่อเนื่อง โดยมีความร่วมมือด้านงานวิจัยหลายโครงการที่ช่วยสร้างมูลค่าให้แก่บริษัทได้จำนวนมาก
ช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะครับเราก็มีการพัฒนาแล้วก็ทำวิจัยร่วมกันหลายโครงการนะครับทำให้เราสามารถที่จะต่อยอดไปในธุรกิจได้ทางสวทช ช่วย support เราทุกอย่างเลยนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นรูปเกี่ยวกับเรื่องของการลดต้นทุนนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการใช้วัสดุด้วยนะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับเราก็จะมีโครงการอีกหลาย ๆ ตัวที่จะร่วมกันนะครับ
ความร่วมมือระหว่าง สวทช กับบริษัท ซัมมิท อาร์แอนด์ดี เซ็นเตอร์ จำกัด ภายใต้การดำเนินการวิจัยและพัฒนากับทีมวิจัย MTEC และศูนย์วิจัยเทคโนโลยีระบบรางและการขนส่งสมัยใหม่ หรือ RMT สวทช มีโครงการวิจัยและพัฒนาร่วมกันจำนวน 7 โครงการ ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว 5 โครงการ ยังมีโครงการวิจัยที่อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน 2 โครงการ
สำหรับโครงการที่มีการทำเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นรูปวัสดุนะครับที่มี High Tensile ที่สูงขึ้นนะครับมีการควบรวมวัสดุที่เป็น composite นะครับหลายๆตัวด้วยกันนะครับการทำ laser welding ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันด้วยนะครับแล้วก็รวมทั้ง ตัวท่อไอเสียนะครับที่เป็น manifold ด้วย
นอกจากนั้นเนี่ยอีก 4-5 โครงการที่ผ่านมาที่ดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพวกกระบวนการออกแบบแม่พิมพ์ การออกแบบขึ้นรูปเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆ อย่างเช่นชิ้นส่วนที่เหยียบขึ้นข้างรถ แล้วก็กระบวนการในการออกแบบ design guideline ในกระบวนการผลิตต่างๆ เป็นต้นนะครับก็จะแล้วเสร็จไปแล้ว แล้วก็เชื่อว่าในอนาคตก็จะมีโอกาสพัฒนาโครงการที่ใช้วัสดุวิศวกรรมก้าวหน้าใหม่ๆ เทคโนโลยีก้าวหน้ามากขึ้น หรือว่าระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยให้บริษัทสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันครับ
นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือผ่านกลไกการสนับสนุนจากศูนย์บริหารจัดการเทคโนโลยี โดยโครงการ iTAP จำนวน 7 โครงการ และบริษัท ซัมมิท อาร์แอนด์ดี เซ็นเตอร์ จำกัด ได้ยื่นขอรับรองโครงการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่อ สวทช ซึ่งบริษัทสามารถนำไปยื่นลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคลตามระเบียบของกรมสรรพากรได้
iTAP ก็เป็นโครงการที่เราส่งผู้เชี่ยวชาญนะครับเข้าไปร่วมโครงการเราก็จะสนับสนุนค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของโครงการวิจัยนะครับที่ไม่เกี่ยวกับการลงทุนแต่ไม่เกิน 400,000 บาท อันนั้นก็เราทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับส่วนที่ 2 ก็คือผู้ประกอบการไทยเองนะครับท่านใดที่ลงทุนทางด้านการวิจัยและพัฒนา สามารถส่งโครงการนั้นเข้ามาที่สวทช.เพื่อสวทช.ให้การรับรองนะครับแล้วก็ส่งเรื่องไปยังสรรพากรก็สามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้2เท่านะครับ